กินผักผลไม้ร่างกายแข็งแรง แก้มก็แดงน่ารักนักหนา เป็ดไข่นม เนื้อหมูปูปลา กินแล้วแก้วกล้าเติบโตว่องไว เด็กๆคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยเรื่องอาหารดีที่หนูชอบทาน ในสัปดาห์นี้ครูบงกฎและครูบี้จะเป็นคนที่จะมาให้ความรู้แก่เด็กๆนะคะ คำคล้องจอง อาหารของเราต้องเอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม กินเนื้อกินปลา แทนยาขมๆ กินข้าวกินขนม อบรมเรื่องกิน กินของดีๆ ที่มีวิตามิน และมีโปรตีน เลือกกินเถิดเอ่ย อาหารดีมีประโยชน์จะช่วยให้ร่างกายของเด็กๆเจริญเติบโตและมีสุขภาพที่ดีนะคะ ทำให้มีพลังงานในการเคลื่อนไหวและทำงานได้ค่ะ สิ่งที่เรารับประทานเข้าไปจะต้องเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยนะคะเด็กๆ สารอาหารคือสิ่งที่มีคุณค่าในอาหารซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะเด็กๆ สารอาหารจะแบ่งเป็นห้าประเภท ได้แก่ หนึ่ง โปรตีน สอง คาร์โบไฮเดรต สาม วิตามิน สี่ เกลือแร่ และ ห้า ไขมัน เด็กๆ คะ ในส่วนของอาหารที่มีประโยชน์ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน โปรตีนเป็นธาตุอาหารที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอของเราให้แข็งแรง ได้แก่ เนื้อ นม ไข่ และถั่ว หมู่ที่สอง คือหมู่อะไรรู้ไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ หมู่ที่สอง คือคาร์โบไฮเดรต เป็นหมู่ที่ให้พลังงานกับร่างกาย ทำให้ร่างกายมีเรี่ยวแรง เคลื่อนไหวได้ปกติ ได้แก่ ข้าว ขนมปัง น้ำตาล หมู่ที่สาม ได้แก่ เกลือแร่ ผักใบเขียวและผักจำพวกมีหน่อมีหัว ทำให้ร่างกายของเด็กๆ มีระบบย่อยที่ดีค่ะ มาถึงหมู่ที่สี่ เด็กๆคิดออกไหมคะว่าคือหมู่อะไร หมู่ที่สี่ วิตามิน ได้แก่ผลไม้ต่างๆ เป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการในปริมาณน้อย แต่ไม่สามารถขาดได้ หมู่นี้จะช่วยบำรุงเหงือก ฟัน และช่วยระบบขับถ่าย เหมือนหมู่ที่สามเลยนะคะ หมู่สุดท้าย หมู่ที่ห้า เด็กๆคิดออกไหมคะ ว่าคือหมู่อะไร ถูกต้องแล้วค่ะ หมู่ที่ห้า คือไขมัน ได้แก่ เนย น้ำมัน ไขมันจากพืช และสัตว์ จะช่วยในการดูดซึม วิตามินที่ละลายในไขมัน ช่วยป้องกันการกระทบกระเทือนอวัยวะภายในได้ด้วยนะคะเด็กๆ มาถึงในส่วนมารยาทในการรับประทานอาหาร หนึ่งเลย เด็กๆต้องล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร สอง ไม่ส่งเสียงดังในขณะรับประทาน สาม อาหารแต่ละคำ เด็กๆควรตักคำให้เล็กๆ และไม่เลือกเฉพาะที่อาหารที่ตนเองชอบนะคะ สี่ ไม่เล่นกันในขณะรับประทานอาหารเด็ดขาด และ ห้า เวลาไอหรือจาม เด็กๆควรเอามือปิดปากทุกครั้งนะคะ เด็กๆ คะ ถ้าเด็กๆ อยากร่างกายแข็งแรง เด็กๆ ต้องทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะ และที่สำคัญ เด็กๆ ต้องหมั่นออกกำลังกาย สามสิบ นาทีต่อวันด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ ในสัปดาห์นี้ คุณครูก็อยากจะฝากเด็กๆ ไว้เท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ